สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับน้องหลาสาวนากาย อันนี้เราก็เตรียมเฮ็ดกินไว้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้เราก็คือมีเมนู น้องหลาจะเฮ็ดแกงหน่อไม้ไว้กินมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากหดผักหดหมี่แล้วเราก็จะมาแกงหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวเราน้องหลาจะให้เบิ่งวัตถุดิบกันเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราจะกินเป็นหมูกระทะเนาะ จะลองเงินออกพี่น้อง น้องลากับติ๊กน้องก็จัดหมูกระทะมาเลย นี่พี่น้อง หน่อไม้ อันนี้คือน้องลาต้มไว้แต่สองสามมื้อก่อนพุ่นเนาะ เราซื้อมาห้าสิบบาท แต่ว่าเมื่อยกินแล้วพี่น้องบ่เบิดก็เลยมื้อนี้ได้ไปตลาดเลยสิแกงไว้ นี่ก็มีน้ำยานาง แล้วก็มีอันนี้
เฮ็ดกินยังเด้
ก็
บ่แก่น
แกงหน่อไม้เนาะ
เท่าไรนะ
เกียมตัวพี่น้อง เตรียมแกง อันนี้คือเมนูแลงของเรา หมูกระทะจ้าพี่น้องนี่
อันนั้น ที่คอยให้อันที่คอยสั่งนั้น
นี่น้องลาซื้อ
สิ่งหนึ่งสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
ซูชิมา มาจ้ะ เดี๋ยวลงมือแกงเนาะพี่น้อง
น้องดิ่งแม่นบ่
จ้ะ เริ่มแกงกันเลยพี่น้อง ใส่แก๊สอันนี้เราต้มจืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
มื้ออื่นก็ได้จ้ะ
เออไหน
มื้ออื่นเนาะ
นี่เอาไหม
คอยป้าแล้วขอป้าอายถึงผู้เดียว
บอสแปดบาทสองร้อยแปดสองร้อยแปด
นี่เลย
สองบาท
ก่อนไว้
แปดบาท
อันนั้นแบ่งพันได้
เฮ้ยเดี๋ยวแบงค์พันว่ะเดี๋ยวแบงค์ห้าร้อย
เออ แบ่งพัน
มีแบงค์ย่อยเอาไหม
อ่ะแล้วเดี๋ยวมือที่แต่งให้นะจ๊ะแล้วผมมีแบ่งพันเขา
มาพี่น้องต่อ วัตถุดิบของเราก็คือน้องลาจะแกงใส่เห็ดเข็มเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักสะแงะสะแงง แล้วก็นี่พี่น้อง ซื้ออันนี้มากิน ซื้อจิรีดน้อย กับตัวหนอน โอ้ยฮัก ตัวหนอนพี่น้อง อันนี้คือกินบ่เบิดเนาะ เราจะมาใส่แกงหน่อ พอให้มันนัว เดี๋ยวตำข้าวเบื่อดีกว่า ตำข้าวเบื่อเนาะบัดนี้ อันนี้คือเราจะเฮ็ดไว้กินพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นวันจันทร์เราไปเวียกเนาะ เราก็จะเกี่ยมกับข้าวไว้แต่มื้อนี้เลย มื้ออื่นก็ถือว่าตื่นมามีแต่หดผักหดหมี่แล้วก็เกี่ยมไปเวียกเลย ใส่พริกลงไป สองสามเม็ด ผงวิเศษ ผงวิเศษลงไป เกลือ ขาดบ่ได้คือกะปิ กะปิตัวนี้ถือว่าพี่ตั้งแต่พี่สาวน้องหลาซื้อมาให้ตั้งแต่หลายๆเดือนพี่น้องยังบ่เบิดยังหลาย ยังอยู่ในตู้อีก ตัวนี้คือแซ่บใส่แกงใส่หยังแซ่บเอ้ยมันพริกแห้งก็สิเบิดแล้วเราก็จะตำเนาะข้าวเบื่อข้าวเบื่อลงไปพี่น้องแกงหน่อไม้ต้องมีข้าวเบื่อเสือเฮ็ดกาเซ็ดมือพี่น้องจะตำน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเอาลงเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาอันนี้ลงเลยแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปปลาร้าปลาร้าตอนพี่น้องลงไปนี่เราก็จะใส่แบบนี้เลยเนาะเห็ดเข็มลงไปปิด ปิดฝาหม้อไว้พี่น้องเดี๋ยวรอบัดนี้รอมันสุกบัดนี้เราก็จะรอเนาะพี่น้องรอให้น้ำมันเดือดขึ้นแห้งๆเนาะเพราะว่าน้องลาเอานี่ลงไปแล้วหม้อมันก็บ่เดือดจะประมาณนี้เลยไปจ้ะไปเก็บมากพริกสดมาพี่น้องมาเฮ็ดมะเผ็ดหล่อเนาะไปจ้า สวนผักของเฮา ผักกาดซอมเขียวงามแล้วพี่น้อง ผักหอมมันหยังกะ ผักกาดขาวน้องลาเริ่มใหญ่แล้ว พริก อุ้ย ดอกจีๆเลยพี่น้อง เริ่มขึ้นใหม่หลายๆ ออกมาเก็บหมักพริก ไปเฮ็ดหมักพริก ใส่หมักเผ็ดหล่อ ว้าว หลายๆเลย งามๆเลยพี่น้อง แบบเป็นหลายแห้ง นี่ ซ้ำนี้ก็จะพอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลง หม้อตอนที่หม้อฟดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องนี่เป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่อันนี้คือน้องลาปิดแก๊สแล้วเนาะนี่ แกงหน่อไม้ใส่จีน่ายน้อย แล้วก็ จักเขาเอิ้นตัวหยังพี่น้องตัวดักแด้บ่ตัวหยังน้องลาก็บ่ฮู้เนาะ อาหารเช้าวันพรุ่งนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อาหารแลงของเฮาก็คือสำเร็จเรียบร้อยยังแต่บ่ทันดังธาตุเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดังไฟก่อนนี้พี่น้อง อันนี้เราซื้อมาในราคา เบิดร้อยปลายกว่าบาทพี่น้องร้อยแปดสิบทางอันนี้ทางอันนี้ แต่ว่าเขาบ่ได้แถมน้ำซุปเนาะ ได้ซื้อแยกก็เลยน้องลายเลยบ่ซื้อเลยมาเฮ็ดเอาเองพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปก่อไฟกันเลย มาพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาดังไฟ แกงหน่อแกงหยังแล้ววันนี้เราก็จะมาดังไฟกินหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ อาหารแลง มาเฮ็ดงานอยู่นี่อันได้จักเดือนก็
เจ็ดเดือนปลาย
เจ็ดเดือนปลายสิเข้าแปดเดือนเนาะเทื่อนี้เทื่อที่สองบ่เรากินหมูกระทะเทื่อที่สองที่สามเนาะ แต่ว่าแต่ละเทื่อเราก็มีแต่ซื้อซี้นนำ เจ็ดสิบบาทเนาะมาซอยกินแต่ว่ารอบนี้ขอจัดเป็นชุดพี่น้องซื้อเป็นดาดโลมากินเนาะแต่ว่าเราบ่ได้น้องหล้าบ่ได้ซื้อมาฮอดโลดอก มีแต่ซื้อมาประมาณเจ็ดขีด อันนี้คือน้ำมันที่เราทอดมันดำเนาะน้องหล้าก็จะเก็บไปซุปทิชชู่ดังไฟ จ้า นี่ แป๊บเดียวก็จะได้เกะ แป๊บเดียวก็จะได้กินเนาะ แต่ว่าถ่านอยู่นี่พี่น้องดังแบบดังไฟแบบง่ายแฮง แป๊บเดียวก็ติดนะ จ้า เคาะมือหน่อย ลืมซื้ออันบูดยุง ยังแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอถ่านติดพี่น้องบัดนี้ มาจ้าพี่น้อง ใส่น้ำต้ม น้ำซุปของไก่บ่มีอย่างหลายเนาะ เราก็จะปรุงด้วยแบบ เอาน้ำดื่มเฮานี่แหละเนาะแล้วก็ ใส่รสดีลงไปง่ายๆ เอาแบบง่ายๆเลยคันอยากให้หอมก็ใส่ขิงใส่ อาหารก็ได้เนาะแต่เราบ่ใส่เนาะขิง เราเอาแบบง่ายๆเลย แค่เบิดแล้วก็เติมน้ำเติมคนอร์เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำมันหมูใส่เลย อืมน้ำซุป จ้า เอาน้ำจิ้มอยู่ตู้ออกมานะดู แต่ว่าน้ำจิ้มตัวนี้ยังบ่ทันได้ชิมเนาะว่าแซ่บบ่
ตุกเท่าใด
ฮะ
เขาแถมอะ
แถมอะไรซื้อไงซื้อแยก มีแต่ได้อันนี้ผักมันยังซื้อแยกเบิด พอดีเบิดร้อยเจ็ดสิบปลายบาท เพราะว่าเขาบ่ได้เอาหมดโลนะ เดี๋ยวเราจะมาซีมน้ำจิ้มก่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาบ่น้ำจิ้มอยู่ตู้
เอาออกมาปะไว้ยันมันบ่พอ อร่อย เดี๋ยวรอพี่น้องรอน้ำเดือดเราจะเอาตอนลงเลย มาพี่น้องกินหมูกระทะ ไปเราก็ได้ที่แล้วเนาะ หมดแล้ว
ติดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ปิ่นพัดลมมาใส่อีกจักหน่อยปิ่นน้อยหนึ่งเลยอย่าปิ่นหลาย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้ขี้เถ้าถึกค่อยเนาะ ได้ละ
จวดๆแล้ว
จวดแล้ว ถ้าไฟเป็นเวลาสิบนาที
ยังบ่กลัวได้
โอ้ขี้เถ้าถึกค่อยมอนลงอีกในพัดลมใช้เล็กหนึ่ง
สุกแล้วบ่ อืม
อร่อย
ยังบ่สุกคัก
มันหมดแล้ว เถ้าถึกค่อย
เผ็ดไข่เจียวนี่
เผ็ดก็เอาน้ำซุปนี้เรียกปนใส่ จั่ว คืออยากไกวอยู่เนาะหม้อ
อย่ามัน แม่นแหละแนวอันบ่ได้ใกล้อากาศมันบ่เข้า แนวบ่ได้เอาเหล็กใส่เด้ เนาะ
อืม
จื้อไว้บัดนี้ เปิดพัดลมใส่เชิญสิเปิด
แบบ
อืม
เตาเรามันต่ำเด้
อืม มันบังอากาศพัดลมเข้า
วันนี้ลมมันถูกเตาถ่านเนาะ
กินผักทาเนาะ แล้วก็อิ่มปั๊บ
ข้อยอิ่มน้ำเลยนี่
วันนี้มันมีจุ้งเนาะ
กินตามงบ ต้องป่นใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันจะมีงาหลายกว่า
มันแดงเดี๋ยวนี้เนาะชิ้นหมู
อืมหมูหมัก มันบ่แม่นหมูสดเด้ เป็นหมูหมัก ตอนทำงานอยู่ร้านหมูกระทะกินตลอดพี่น้อง เนาะ เดือนละเทื่อ เดือนละเทื่อ มานี้เราบ่ค่อยได้กิน จ้า สามชั้นเส้นแหล อืม แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง อืม ปิ้งน่อง
ยังไม่ได้กินกี่ตอนเลย
อ่าเนาะพี่น้อง
ยังไม่สุก
เดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินข้าวก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้น้องหล้ากับติ๊งน่องก็ขอลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย